เชื่อไหมว่ารถเล็กที่เห็นขนาดนี้อายุอานามก็ประมาณ 40 กว่าปีแล้วสำหรับ Suzuki Alto ณ ปัจจุบันนี้ก็ออกเจเนอเรชันใหม่มา ที่มีการพัฒนารูปทรงต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยีให้มันล้ำสมัยยิ่งขึ้น จะมีอะไรที่น่าสนใจนั้นไปชมกันเลยครับ งานออกแบบนั้นบอกเลยว่า ปรับดีไซน์จากเดิมที่มันดูเฉยๆ ให้มันดูน่ารักขึ้น ลองดูเทียบกันเลยนะครับ ด้านหน้านั้นก็จะเป็นไฟแบบทรงเหลี่ยมเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือด้านล่างนั้นก็จะทำเป็นแบบ LED ตามสมัยนิยม กระจังหน้าก็จะแบ่ง 2 ส่วนนะครับ ส่วนบนก็จะเป็นคิ้วโครเมียม ส่วนล่างก็จะเป็นช่องระบายอากาศที่ขยายปากให้มันใหญ่ขึ้น จากเดิมนะครับก็จะเป็นแบบขีดขีดขีดกันชนหน้าก็จะปรับรูปทรงให้มันดูน่าใช้งานมากขึ้นก็คือว่าทำร่องอะไรต่างๆ ให้มันดูน่ารักขึ้น พร้อมกับช่องดักลมที่มาเป็นแบบปากช่อง ที่มันดูปากคล้ายปากตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนั่นเอง ด้านข้างนั้นก็จะมาพร้อมกับแนวกระจกที่มาในเอกลักษณ์อัลโต้ก็คืออย่างที่เห็นนี้เลยนะครับ พร้อมกับตวัดเส้นตรงกระจกหลังให้มันดูมีมิติมากขึ้น ทั้งนี้มือจับประตูก็ยังคงเป็นแบบงัดขึ้นเหมือนเดิม ทั้งที่สมัยนิยมนั้นก็จะเป็นแบบดึงกิบท้ายกันไปที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับคิ้วกันกระแทกที่โอ้โห หนาใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับ ตอนแรกก็จะเป็นแบบบางๆ หรือไม่มีเลย ส่วนล้อที่เห็นนั้นก็เป็นล้ออลอยที่มีดีไซน์ดูร่วมสมัยมากขึ้น แต่น่าเสียดายที่ว่ากระจกมองข้างนั้นก็ยังคงไม่มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้อยู่ดี เพราะไฟเลี้ยวนั้นก็ยังคงอยู่แก้มข้างเหมือนเดิม ส่วนด้านท้ายนั้นนะครับ ก็จะมีไฟท้ายแบบธรรมดาที่รูปทรงคล้ายๆ กับรถกระบะแต่ก็ดูน่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาน่าเพราะว่ารถรุ่นนี้ก็เป็นแบบ simple car อยู่แล้ว และกันชนหลังที่มีการเซาะร่องคล้ายๆกับกันชนหน้าเลย พร้อมกับมือเปิดประตูขนาดใหญ่ และเกิดบานกระจกหลังที่ ขนาดใหญ่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ส่วนไฟเบรกนั้นก็ยังคงเป็นแบบ LED ขนาดเล็ก ซึ่งขนาดน่าจะเท่ากับเอติก้านะครับ สำหรับล้อนั้นจะมีให้เลือกถึง 3 แบบด้วยกันก็คือ กระทะล้อ ฝาครอบล้อที่ ตัวช่องว่างนั้นจะเป็นแบบวงกลม และก็รูปทรงจะเป็นแบบ 5 ก้าน กับล้ออลอย 8 ก้านที่มีดีไซน์ดุดัน ซึ่งทั้งหมดนี้ขนาด 14 นิ้วนะครับ สำหรับมิติตัวรถนะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 3,395 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,475 มิลลิเมตร ความสูง 1,525 มิลลิเมตร ฐานล้อยาว 2,460 มิลลิเมตร ขนาดนั้นอาจจะไม่ดูใหญ่นะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นนั้นเขากำหนด K-Car ว่าก็ต้องมีขนาดตามที่เขากำหนดไว้ เมื่อเทียบกันแล้วพบว่าความกว้างนั้นอีกนิดหน่อยก็จะสุดเพดานแล้ว ที่เหลือนั้นก็ยังมีห่างกันประมาณหลัก 10 มิลลิเมตร ซึ่งก็ต้องรอดูว่า ในอนาคต K-Car จะมีการขยับขยาย เพื่อให้รองรับสรีระที่ใหญ่ขึ้น หรือ อาจจะมีการปรับขนาดอะไรต่างๆ ให้มันดูกว้างขึ้นยังไงบ้าง ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ สำหรับสีตัวรถนั้นก็จะมีอยู่ถึง 8 เฉดนะครับ โดยบางเฉดนั้นก็จะมีหลังคาสีพิเศษด้วย อย่างเช่น สีขาวมุกนะครับ ก็จะมีชื่อว่า Pure White Pearl แต่สีขาวธรรมดาก็มีชื่อว่า White เฉยๆ ความต่างอยู่ที่ Pure White Pearl นั้นก็จะสงวนเฉพาะในรุ่นไฮบริด และสีขาวธรรมดานั้นก็สงวนให้รุ่นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดานั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นสีน้ำเงิน ไม่สิเขาเรียกว่าสีดำอมน้ำเงินที่ชื่อว่า Bluish Black Pearl ก็คือว่าสีดำไม่สนิทหรอก โดยจะมีสีน้ำเงินมาแซมอีกด้วย ซึ่งก็ดูแปลกตาดีเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสี Silky Silver Metallic ก็คือสีเงินธรรมดาธรรมดานั่นเอง ก็หายากอยู่นะครับในยุคที่สีเทานวลนั้นครองเมือง ต่อมาถึงสีพิเศษกันบ้างนะครับ ก็จะมีทั้งสีน้ำตาล Urban Brown Pearl Metallic มาพร้อมหลังคาสีขาว สีเบจซึ่งออกคล้ายๆสีขาวหน่อยแต่มันจะติดเหลืองนิดนึง ชื่อว่า Soft Beige Metallic โดยจะมีทั้งหลังคาขาวกับหลังคาธรรมดา แต่พอมาเป็นหลังคาขาวปุ๊บดูไม่ออกเลยนะครับว่ามันมี 2 สี ต่อมาก็จะเป็นสีแดงที่ชื่อว่า Phoenix Red Pearl ก็จะมีทั้งสีธรรมดาแล้วก็สีหลังคาขาว และสีสุดท้ายนั้นก็เป็นสีโปรโมทเลยครับ ชื่อว่า Dux Blue Metallic โดยสีดังกล่าวนั้นก็จะมีคล้ายๆกับสีฟ้าน้ำทะเลชื่อว่า Cyan Metallic โดยจะมีทั้งหลังคาธรรมดาและหลังคาขาว ทั้งหมดนี้ก็มีให้เลือกกันแล้วแต่รุ่นย่อยนะครับ สำหรับแผงคอนโซลนั้นก็เหมือนกับ K-Car เวอร์ชันญี่ปุ่นแทบทุกรุ่นเลยทีเดียว โดยจะมีหลักการที่ว่าแผงคอนโซลนั้นต้องใช้พื้นที่ต่างๆ ให้มันคุ้มค่าเลยทีเดียว สังเกตว่าก็จะมีเก๊ะเก็บของถาดวางของอะไรต่างๆ ที่อยู่ใต้วิทยุแล้วก็ใต้ถุงลมนิรภัย แล้วก็ที่วางแก้วต่างๆ ที่ ให้มาแบบเต็มพิกัดเลยทีเดียว ช่องเสียบ USB ให้มาถึง 3 ตำแหน่ง ฝั่งผู้โดยสาร 2 ตำแหน่งกับตรงกลางคอนโซล 1 ตำแหน่งสำหรับวิทยุ ทั้งนี้นะครับก็จะมีปลั๊กไฟ 12 โวลต์อยู่ข้างล่าง พร้อมกับสวิตช์ฮีเตอร์เบาะอีกต่างหาก โอ้โห นี่ขนาดรถเล็กสุดในกลุ่มนะเนี่ย โอเค เรามาแยกส่วนกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่โดดเด่น ชุดเครื่องเสียงนั้นก็จะมาพร้อมกับจอแสดงผลขนาด 7 นิ้ว พร้อมกับปุ่มควบคุมแบบสัมผัส บอกเลยว่าฟังก์ชันนั้นก็ให้มาครบเลยทีเดียว ทั้งกราฟิกอะไรต่างๆ ที่ดูสวยงามมากขึ้น รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ด้วย รวมถึงแสดงผลการขับขี่แบบ MID ที่มีกราฟิกอะไรต่างๆ อลังการมาก หลายคนก็งงว่า อันนี้คือรถเริ่มต้นของ Suzuki เหรอ ทำไมให้มาเต็มจังเลย ระบบปรับอากาศนะครับก็ยังคงเป็นแบบอัตโนมัติโซนเดี่ยวอยู่เช่นเคย มีฮีเตอร์มาให้ แต่มีปุ่มปริศนาอยู่บริเวณปุ่มไล่ฝ้า ซึ่งมันเป็นปุ่มอะไรนั้นผมก็ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่มีข้อสังเกตก็คือว่า แม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด แต่ก็ยังมีรุ่นที่มีแอร์แบบธรรมดาอยู่เช่นเคย ที่ผ่านมาผมเข้าใจตลอดว่ารุ่นที่เป็นไฮบริดนั้นก็จะมีแอร์ออโต้เพราะว่าจะได้ใช้ในการคำนวณกำลังไฟอะไรต่างๆ แต่พอมาให้เป็นแบบแอร์มือบิดปุ๊บ ผมก็งงเลยว่า มันมายังไงกันแน่เนี่ย สำหรับมาตรวัดนั้นก็มาในสไตล์แบบเดียวกันก็คือว่ามีกราฟิกสีขาวพร้อมกราฟิกสีดำอยู่ข้างนอก แต่ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดานั้นก็จะมาแบบลวดลายจัดเต็ม มีลายจุดต่างๆมากมาย แต่รุ่นไฮบริดนั้นก็จะมาในทรงเรียบง่าย ทั้งนี้จอแสดงผลการขับขี่ MID นั้นก็ยังคงเป็นแบบสีส้มดำอยู่ อย่าไปถามถึงจอสี เพราะว่ามันยังไม่มีมาให้ จุดเด่นเสริมของรุ่นนี้ก็คือมาตรวัดเสริมบนกระจกแบบ HUD ซึ่งก็จะมาแบบพลาสติกใสเหมือนกับ Mazda Skyactiv ยุคแรกๆ แต่ รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นทำราคาหน่อยให้มาแบบนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับสำหรับภายในห้องโดยสารนั้นสิ่งที่บอกได้ก็คือว่า ก็ตามราคานะครับก็คือว่ามีเบาะนั่งแบบติดตาย แต่ด้านหลังนั้นก็สามารถปรับพนักพิงได้ เบาะหลังนั้นก็สามารถพับได้แบบเต็ม 100% ไม่สามารถแยกพับได้ เบาะคนขับนั้นปรับสูงต่ำได้พวงมาลัยก็ปรับสูงต่ำได้เช่นกัน ไม่สามารถยืดเข้ายืดออกได้ เข็มขัดนิรภัยนั้นปรับไม่ได้สักทิศทางหนึ่ง ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับ รถจีนบางรุ่นที่เทคโนโลยีจัดเต็มนั้นก็ไม่สามารถปรับได้ด้วยเช่นกัน อันนี้เขาพูดแบบปลอบใจปลอบใจนะ แต่ยังไงก็ตามความสะดวกสบายขั้นพื้นฐานนั้นก็ให้มาครบๆอยู่ดี ระบบความปลอดภัยก็มาพร้อมกับ Suzuki Safety Support นั่นก็คือระบบช่วยเหลือการขับขี่ มาดูกันว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้าง โดยจะเริ่มจากระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ตรวจจับด้วยกล้องคู่หน้าด้วยนะครับ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อขณะถอยหลังก็มี ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ขณะเดินหน้าหรือถอยหลังเมื่อเผลอเหยียบคันเร่งในขณะที่เข้าเกียร์ผิด ระบบเตือนรถออกนอกเลนนะช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนก็มี ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ เช่นเวลาเราจะเล่นโทรศัพท์มือถือปุ๊บ พอรถคันหน้ามาก็เตือนเลย ติดตั้งไฟสูงอัตโนมัติมาให้ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบอ่านป้ายจราจร และกล้องมองภาพรอบทิศทาง เรียกเลยว่ามากันเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ และถุงลมนิรภัยที่มีกัน 6 ตำแหน่งก็คือคู่หน้าด้านข้างและม่านนิรภัยจุดละ2ตำแหน่ง เขาบอกเลยว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่พูดถึงมาทั้งหมดนี้ กับถุงลมนิรภัยให้มากันครบทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ ขุมพลังนะครับจะมีให้เลือก 2 แบบด้วยกันก็คือ เครื่องยนต์เบนซินขนาด 660 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 46 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที แรงบิด 55 นิวตันเมตรที่ 10,000 รอบต่อนาที แต่คู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ขับเคลื่อนล้อหน้า นั่นหมายความว่าตั้งแต่อัลโต้โฉมนี้เป็นต้นไป มีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ CVT เท่านั้น เกียร์ธรรมดาแบบปกติกับเกียร์ธรรมดาแบบกึ่งอัตโนมัติ Auto Gear Shift จะไม่มีให้เลือก กับอีกเครื่องยนต์หนึ่งเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดที่พละกำลังเพิ่มขึ้นเป็น 49 แรงม้า แรงบิดเพิ่มขึ้นเป็น 58 นิวตันเมตร แต่ความจุเหมือนเดิมครับ 660 ซีซี พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลัง 2.6 แรงม้า แรงบิด 10 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT และขับเคลื่อนล้อหน้าเหมือนกัน โดยทั้งสองเครื่องยนต์นี้จะมีระบบ idling stop เบรกแล้วเครื่องดับ แล้วก็ Energy Charge ก็คือว่าจะใช้เครื่องยนต์ในการปั่นไฟ พร้อมกับ Eco Cool ที่จะใช้แบตเตอรี่นั้นคอยดูแลระบบปรับอากาศ ชุดเครื่องเสียง แล้วก็ระบบไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องสำหรับของราคา Suzuki Alto โฉมใหม่นั้นก็จะอยู่ที่ 278,000 บาท จนถึง 370,000 บาท ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือราคาประมาณการ และยังไม่รวมสารพัดออปชันที่จะใส่เข้าไปทั้งสี two-tone หรือจะเป็นแพ็กเกจออปชันที่ ทำให้รถนั้นมีราคามากขึ้น โดยจะเริ่มวางจำหน่ายที่ญี่ปุ่นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ แต่ประเทศอื่นๆนั้นหมดสิทธิ์ เพราะว่าขนาดนั้นก็ยังเล็กเกินไปสำหรับลูกค้าในต่างประเทศ ยกเว้นประเทศปากีสถานที่นำอัลโต้โฉมที่แล้วนั้นมาขายในประเทศเขาเลย แถมมียอดขายที่ดีด้วยนะครับ แต่ประเทศไทยนั้นถ้าเกิดอยากได้จริงๆ ก็ฝากความหวังไว้ที่ Suzuki Celerio เวอร์ชันอินเดียนะกันนะครับ เพราะว่าขนาดตัวรถนั้นก็ใหญ่พอจนคนไทยนั้นคิดว่าโอเคแล้ว เพราะ K-car ของญี่ปุ่นนั้นเท่าที่ลองนั่งมาก็อาจจะไม่ถูกใจคนไทยมากเท่าไหร่นะเพราะว่าขนาดนั้นค่อนข้างเล็ก วัสดุอะไรต่างๆ ก็ตามราคาของ K-Car ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ